กรอบพระไซส์มินิในรูปทรงต่างๆ วันนี้ซอเอามาให้ชมนะคะสามรายการสำหรับลูกค้าท่านเดียวเลยที่ส่งมาทำค่ะ อย่างแรกเลยเป็นพระปิดตาค่ะอันนี้ขอจัดเป็นเซตเดียวกันเลยคือเน้นไฮไลท์ที่เกลียวโปเต้กบเกลียวคู่ค่ะ detail จะมีความหวานซับซ้อน สวยงาม เมื่อมองจากด้านหน้าจะมี detail ที่ลึกล้ำมากๆค่ะใส่ทองในทุกอณูเลยนะคะ หัวสิงนะคะเลี่ยมเป็นสไตล์แบบสามหู เน้นความเรียบเกลี้ยงเงาสลับแกะลายแบบเยอะๆเล็กน้อย ยังไงเรียบเกลี้ยงเงาแต่สลับแกะลายแต่ก็นั่นแหละค่ะดูสวยประมาณนี้เลยนะคะ เรียบแต่ว่าไม่ได้ขัดทรายพ่นทรายเน้นการแกะลายให้ดูสวยล้อกันสีทองก็จะเข้มสุก detail ด้านข้างก็จะแน่นแบบนี้ค่ะ ก็จะดูแน่นสวยอัดแน่นไปด้วยทองค่ะ อีกองค์นะคะก็จะห้อยแบบหูเดียวนะคะก็คือสวยๆลักษณะที่เป็นซุ้มดอกปะซุ้มบ่าด้านข้างไล่ลงมานะคะ ให้ดูมี detail ลายให้เหมือนกับองค์แรกที่เป็นสามหูเรียบ แกะลาย ยกซุ้มตรงฐานแต่ตรงด้านข้างยังเน้นความหนาและแน่นเหมือนกันที่ให้เข้าเซตกันเป็นแบบนี้เลยค่ะเรียวโปเต้เนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนเวลาเรามองจากด้านหน้านะคะ จะมีมิติที่ดูใหญ่ ดูแน่น ดูเยอะ เผลอๆดูแน่นกว่าพวกเม็ดทองไข่ปลาด้วยนะคะใครที่อยากจะได้สไตล์แบบดูแน่นๆอย่างนี้นะคะ ก็เลือกเป็นเกลียวโปเต้ประกบเกลียวคู่ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นน้องหมูค่ะ น่ารักเชียวน้องหมูทองคำที่เลือกเลี่ยมเป็นแบบแผ่นทองคาดที่ท้องมานะคะ แล้วก็สามารถแกะออกได้ด้วย ซึ่งก็เป็นวัตถุที่ลูกค้าเลือกมาแล้วว่าอยากจะใส่ให้มันดูน่ารักน่ารักนะคะ บูชาให้มันดูสวยๆตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็แกะออกได้ทำเป็นตีเกลียวให้ดูมีลวดลายดูมี detail ขึ้นอีกนิดนึงสำหรับใครที่ชอบแบบเป็นผู้หญิงขึ้นมาอีกหน่อยอาจจะเลือกเป็นทองฉลุลาย หรือแบบฝังเพชรให้มันดูหรูหราขึ้น ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ หลังตรงก้นของน้องหมูก็จะเป็นยันค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นของสำนักไหนนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าน่ารักมากสำหรับคนเกิดปีหมูนี่เหมาะมากทำการค้านะคะ อยากให้พี่หมูมันดึงดูดเงินดึงดูดทองซะว่าอันนี้ก็น่าจะเข้ากันดีเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวอย่างของลูกค้าที่ส่งมาทำสามรายการรวดทีเดียวคนเดียวกันค่ะ ไหนที่มีรายการไหนอยากให้ทางร้านออกแบบให้สวยงามแบบนี้ ส่งมาทำกับเราได้ที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีคลองสองและปักหมุดมาค่ะ